สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กันว่าจะมีทั้งด้านดีหรือด้านเชิงลบบ้าง
โดยโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงชั้นม.3 และปัจจุบันอยู่ในสังกัดของกรุงเทพมหานคร อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จะกว้างแค่ไหนจะใหญ่แค่ไหน เราไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ที่ 1 สนามหญ้ากลางโรงเรียน สนามหญ้ากลางแจ้งภายในของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์มีขนาดที่ใหญ่มากและกว้างเป็นอย่างมากทำให้ในช่วงเช้ามีเด็กนักเรียนมาเล่นฟุตบอลและมีการเรียนการสอนพละของเด็กอนุบาลเป็นอย่างดี
และสนามหญ้าภายในโรงเรียนยังสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น การจัดกิจกรรมกีฬาสี หรือการแข่งขันอื่น ๆ เป็นต้นค่ะ
โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ทำให้มีสระว่ายน้ำภายในโรงเรียน เพื่อการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัย และมีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อพัฒนาการของเด็กๆ
โอ้จบไปแล้ว2สถานที่ยังมีสถานที่ต่อไปนะคะ นั่นก็คือธนาคารของโรงเรียน ธนาคารโรงเรียนเป็นธนาคารออมสิน ที่จะช่วยให้นักเรียนได้ออมเงินเก็บไว้ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3และยังสามารถถอนเงินออกมาได้ตอนจบม.3 ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีเงินเก็บได้เยอะมากๆและสามารถนำไปต่อยอดได้ในหลายๆอย่างแนะนำไปแค่3สถานที่ก็ยาวมากๆแล้วหนูกลัวว่ามันจะไม่พอสิแต่หนูได้ทำการอัดคลิปและภาพบรรยากาศภายในโรงเรียนระหว่างวันมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สนามหญ้าภายในโรงเรียนตอนกลางวัน มีเด็กหลายคนมาเล่นฟุตบอลหรือทำกิจกรรมกันระหว่างพักเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนด้วยนะคะ ต่อไปเป็นลานอเนกประสงค์ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันทำให้นักเรียนหลายคนมีกิจกรรมในเวลาว่างเยอะมาก อย่างเช่นการเล่นบาสหรือการซื้อของจากสหกรณ์ค่ะ หลังกินข้าวเสร็จเด็กก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษ บรรยากาศภายในโรงอาหารค่ะ โรงอาหารมีข้าวฟรีให้เด็กๆรับประทาน และมีขนมหวานอร่อยๆให้เด็กรับประทานฟรีอีกนะคะ อาหารและขนมหวานในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน ปรับเปลี่ยนไปแต่ละวัน และจะมีตารางบอกในเพจโรงเรียนค่ะ หลังเลิกเรียนผู้ปกครองก็จะทยอยมารับบุตรหลาน เด็กๆบางคนก็มีนัดตามงานหรือนัดทำงานกัน บางคนที่ยังไม่กลับบ้านก็อาจจะมีนัดเล่นกับเพื่อนคลายเครียดหลังเลิกเรียนค่ะ แต่หลังเลิกเรียนก็จะมีคุณครูคอยประกบดูเด็กระหว่างที่เด็กกำลังเดินทางกลับบ้านด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นบรรยากาศระหว่างมีคาบเรียนและบรรยากาศระหว่างตอนเช้าด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ช่วงเช้าตอนเข้าโรงเรียนของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จะมีสภาคอยรับคอยส่งเด็ก และคอยดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียนและมีคุณครูคอยต้อนรับเด็กๆอยู่เรื่อยเลยค่ะ และสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปคือแปลงผักของโรงเรียนค่ะ ซึ่งผักของโรงเรียนเนี่ยนะคะ มีวิธีปลูกผักแบบปลูกผักไฮโดรโปนิก การปลูกพืชไร้ดินที่ปลูกด้วยมือของเด็กๆในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ ปลูกเองกินเองเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะผักที่ปลูกได้ที่แล้ว สามารถนำมาทำเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียนได้อีกด้วย และนี่คือหน้าตาแปลงผักภายในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ค่ะ โดยแปลงผักของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ทุกท่านสามารถเดินตรงมาจากประตู 2 แล้วจะเจอกับแปลงผักได้เลยนะคะ และจุดเด่นของโรงเรียนเรานะคะ คือห้องดิจิทัลชุมชน จัดทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนสามารถใช้เพื่อค้นคว้าหาความรู้ได้เช่นกันค่ะ และห้องดิจิทัลชุมชน นักเรียนในตอนกลางวันสามารถเข้าไปใช้บริการหรือใช้เพื่อค้นคว้าหาความรู้ ใช้เพื่อทำการบ้าน หรือทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เลยค่ะ นี่คือสหกรณ์ภายในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ค่ะ ภายในโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จะขายของหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเรียน เรื่องขนมนม หรือเสื้อผ้าต่างๆ สามารถมาซื้อได้ในที่สหกรณ์ที่เดียวเลยค่ะ แถมราคาก็ดีมากๆด้วย เด็กอนุบาลยังซื้อได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ